ก็สวัสดีนะครับ ก็อยู่กับผมมหาเทพไก่น้อยวันนี้ก็มาเล่น Free Fire <laughs> ก็เราได้รหัส Free Fire มา รหัสไม่ตึงมากครับ พอเล่นพอเล่น ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะมันดึกแล้ว เราอัดตอนประมาณ ตี 5มันดึกแล้ว เดี๋ยวแม่ผมตื่นแล้วแม่ผมตีตุดลาย ถ้าไม่ได้ยินเสียงขอไปแล้วเรามาแต่งตัวให้มันอายุโอเคกัน เฮ้ยใครไปจะเชิญมานักหนาวะเฮ้ย ปัดทิ้ง มาแล้วเรามาหาแต่งตัวกันนะ หมวก F หมวก F พาไปปากเฮ้ยพาไปปาก นี่เสื้อลังโก มันคล้ายๆกับเกงอันเนี้ย เดี๋ยวผมไปดูมันคล้ายๆเกง มันก็เหมือนกันอยู่นะเนี่ย ส่วนรองเท้ามันเหรอ มันก็รองเท้าหลายสีนะ อันนี้เรามาเล่นกันเลย ถามว่าทำไมช่วยไม่ค่อยลง ขี้เกียจ ขี้เกียจ อัดคลิปไปแล้วมันกูไม่ได้ยินเสียงเลยแล้ว ผมก็ต้องอัดใหม่อ่ะ เสียเวลา มันเสียเวลานะ โอเคมาแล้ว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  ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวรหัสนะครับ ต่อไปนี้จะเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ มาแล้วหูฉันมาแล้วฉันมาเพื่อจะยิงหัว เพราะฉันคืออายุโอเคยังไงล่ะ กระโดดไม่ขึ้นหรอโอ้แหลกแหลก แหลกทำไมนี่ โอ้จะแหลกทำไม เดี๋ยว เอาของนี้ก่อน มันจะแหลกทำไม เล่นเกม
อ่ะไม่ด้วยวะ
อัดคลิป หาวันลมผักไปด้วย เฮ้ยหัดทำ YouTube โอ้ไม่โดนหัวเลย มาดิ ไม่มีคนด้วยนะบอกก่อน มันมีลิง โอ้
หัวแตก
เต็ม โอ้ โอ้
เฮ้ย ตาย โอ้ ตายอีกแล้ว ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดเทอมแล้ว คลิปก็อาจจะสั้นๆ โอ้ ตาย ยุงก็กัดดิเหี้ย พอแค่นี้นะแม่คนดู ผมขี้เกียจอะ เออ
พอแค่นี้ก่อน มันออกกันอย่างนี้เลยเหรอ
ว่างๆนะผมจะมารีวิวรหัสนะ
นี่แน่ โดนลัด มาดี มาดี โอ้ กดไม่โดน เอ้า ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตัวแน่นอน
ไม่ตาย ไม่ตายดิ ไม่โดน
อายุโอเค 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 ปัง
อายุโอเค ตาย
ไม่ไหวละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขี้เกียจฮะ โอเค คลิปก็อาจจะสั้นๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะ คลิปสั้นหน่อยก็ขออภัยด้วยละกัน แต่ก็รักคนดูนะ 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 สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละกันเนาะ ไปละ บ๊ายบาย <laughs> ให้ดอกไม้ใครวะ ให้ตรงๆ